วันนี้เฟซจะมาแชร์ไอเทมแต่งโต๊ะคอมที่ทำให้จอลอยได้ดู clean แต่งได้ตามใจ ใครกำลังเล็งอยู่เนี่ยมาโดนเฟซป้ายยากันได้เลย สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวแต่งโต๊ะคอมทุกท่าน วันนี้เฟซมาอยู่กับไอเทมที่สาย clean สายแต่งโต๊ะคอมเนี่ยต้องมีจริงๆกับขาจับจอ Ergonoz Metallic Double น้องคือหล่อเท่ไม่ไหว ยังไงก่อนไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า ตัวขาจับจอเนี่ยจะมีกล่องใหญ่สีขาวมีโลโก้ Ergonoz มาแบบนี้ค่ะ ส่วนใครอยากใช้หนึ่งจอกับอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยทาง Ergonoz ก็มีจำหน่ายให้ด้วยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้เดี๋ยวเฟซทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปสำหรับของในกล่องใหญ่ก็จะมีตามนี้เลย รวมไปถึงคู่มือน็อตแล้วก็ประแจที่ใช้ในการประกอบด้วยนะคะ มาเริ่มประกอบกันอย่างแรกก็คือ clamp ยึดโต๊ะค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบหนีบกับโต๊ะ มียางรองไม่ทำให้โต๊ะเป็นรอย ถือว่าทำมามั่นคงอยู่ค่ะ สามารถติดตั้งได้ง่าย รองรับการหนีบกับขอบโต๊ะที่มีความหนาถึง แปด เซน ถ้าเลือกที่ได้แล้วเนี่ยก็หมุนน้องให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็จะได้ฐานมาเรียบร้อย แนะนำว่าต้องหมุนให้แน่น ๆ เลย แถมน้องยังมีตัวล็อกความสูงของแขนจับจอที่สามารถปรับได้ตรงนี้เลยค่ะ มาดูที่แขนจับจอกันบ้างน้องสามารถใส่ได้ถึง สอง แบบเลยนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลือกแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบที่ไม่ใส่แขนเพิ่ม กับแบบที่ สอง จะเป็นแบบใส่แขนเพิ่มค่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มการยืดหยุ่นใช้งานมากขึ้นไปอีก ก็ถือว่าสามารถเลือกได้ตามใจนะคะ แล้วแต่การติดตั้งของทุกคนสำหรับการติดตั้งจอค่ะ ต้องยึดกับจอที่มีรูน็อตทั้ง สี่ จุดแบบนี้ แต่ถ้าเกิดจอของใครไม่มีสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมได้นะคะ ทาง Ergonoz มีจำหน่ายแยก ตัวเพจจะมีรูน็อตมารองรับทั้งแบบ เจ็ดจุดห้าคูณเจ็ดจุดห้า เซน และแบบ สิบคูณสิบ เซนค่ะ สำหรับจอเนี่ยจะรองรับตั้งแต่ขนาด สิบห้า นิ้วถึง สามสิบสอง นิ้วเลยนะคะ ถือว่ารองรับไซส์จอที่มีในตลาดปัจจุบันแล้วล่ะ วิธีการติดตั้งก็เอาขามาวางแล้วก็ไขน็อตให้แน่น ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสองจอเลยนะคะ ส่วนน็อตเขามีแถมมาให้ในกล่องเรียบร้อยค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม พอได้แล้วก็ยกน้องมาประกอบเข้าด้วยกันกับฐานที่เตรียมไว้ อาจจะหาคนมาช่วยก็ได้นะ หรือว่าทำคนเดียวก็ได้ค่ะ เมื่อน้องลงล็อกเข้าเรียบร้อยก็ทำการไขแก๊สสปริงให้ไปทางบวก ไขจนน้องคงตัวได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ติดตั้งแบบนี้ทั้งสองจอ เสร็จแล้วมาปิดเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ มาดูการจัดสายกันบ้างในขาจับจอเนี่ยเขามีที่เก็บสายมาให้ในตัวทั้งบนและล่าง แล้วก็ตรงฐานที่แคมด้วยนะคะ ตรงนี้ชื่นชมเลยค่ะว่าดีไซน์มาดีมาก อันนี้เฟซชอบมากจริงๆ เพียงแค่เราดึงน้องออกมานะคะ เรียงสายเข้าไปแล้วก็ใส่ตัวล็อกกลับเข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มแล้วก็สวยด้วย ถือว่าการจัดสายเนี่ยโอเคจริงๆค่ะ อันนี้ชอบมาก แถมเป็นการซ่อนสายเนียนๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครจัดเก่งๆเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนจอลอยได้จริงๆ หลังจากประกอบเรียบร้อยก็ขอมาพูดเรื่องของการดีไซน์กันหน่อยค่ะสำหรับ Ergonoz Metallic Double เนี่ยใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะคะอย่างดีเลย แล้วก็จะมีพลาสติกแซมบ้างในบางส่วน ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ แปด กิโลกรัมต่อจอ และรองรับจอตั้งแต่ขนาด สิบห้า นิ้วถึง สาม สิบสอง นิ้ว อย่างที่เฟซใช้อยู่จะเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วทั้งสองจอเลยค่ะ น้องก็ยังแข็งแรงเนี่ยเห็นไหมน้องยังไม่ล้มนะคะ บอกเลยว่าแค่จอมีรูด้านหลังก็สามารถใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็สามารถซื้ออุปกรณ์เพิ่มไปได้ค่ะ มาดูที่สีกันบ้าง ตัวนี้จะมีการผสมสีขาวเงาแล้วก็สีดำดูมินิมอลไปอีกแบบนึงค่ะ และตรงตัววัสดุเนี่ยมีการเล่นลวดลายนิดหน่อยด้วย ส่วนใครที่อยากปรับความสูงของจอนะคะ ก็สามารถปรับได้ง่ายๆเลยค่ะ ตรงฐานน้องเนี่ยจะมีมือจับมาให้หมุนล็อกด้วย สามารถปรับขึ้นลงแล้วก็ล็อกตรงนี้ได้เลย โดยรวมก็ถือว่าแข็งแรงสมราคาเลยนะ แถมได้ซื้อการใช้งานจอแบบประสบการณ์ใหม่ๆไปด้วยในตัวค่ะ มารีวิวการใช้งานจริงของเฟซนะคะ ที่ใช้จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วทั้งสองอัน อย่างแรกเฟซชอบการจัดสายไฟมาก คือมันดีไซน์มาดีอะลืมบอกว่าอันนี้ดีไซน์ในประเทศไทยด้วยนะคะ เขาน่าจะเข้าใจลูกค้าแหละเนาะ แล้วก็ค่อนข้างสะดวกในการใช้งานนะคะ เราไม่ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มมาเพื่อล็อกสายต่างๆ ตรงนี้เขาเหมือนจัดเซตมาให้พร้อม ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนสายอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดน็อต cable tie อะไรแบบนี้สำหรับสายเกมหรือว่าสายจัดโต๊ะคอมนะคะ เราสามารถปรับน้องให้เป็นแนวตั้งได้ค่ะ หรือว่าเอนขึ้นลงให้รับกับการเล่นเกมของเรา คือน้องสามารถทำได้หมดเลยนะ โดยรองรับการหมุนถึง สามร้อยหกสิบ องศา เอนซ้ายขวาได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สำหรับแบบเอียงนอนเนี่ยสามารถเอียงได้ถึง แปดสิบห้า องศาเลยค่ะ สายวาโลจ้องคอมนี่คือต้องต้องโดนแล้วจริงๆ ต้องโดนแล้วจริงๆ และที่เฟซชอบอีกอย่างนึงก็คือระบบแก๊สสปริงค่ะ ตัวนี้คือทำให้การปรับของเรามันนุ่มมากเนาะเหมือนแบบเฮ้ยน้องลอยได้อะน้องแทบจะไม่ใช่ขาแล้วน้องแทบจะเป็นก้อนเมฆอันนึง อันนี้เฟซเลือกแบบไม่ใส่ขามาเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเลือกใส่มาอีกเนี่ยก็จะสามารถปรับได้อิสระมากกว่านี้ค่ะ ให้แบบเข้ามาใกล้หน้าของเราตอนเล่นเกม ส่วนเรื่องของการใช้ขาจับจอนะคะ ยังช่วยเรื่องของ ergonomic ด้วยค่ะทำให้ท่านั่งของเราเนี่ยรับกับการมองจอที่ดีไม่ปวดคอด้วย และของเฟซเนี่ยก็ต้องเน้นเรื่องของความสวยงามด้วยค่ะ คือน้องทำให้โต๊ะของเรา clean มาก มีพื้นที่ในการแต่งโต๊ะคอมได้อีกเยอะเลย ไม่มีขาตั้งจอมาให้เกะกะใจนะคะ สามารถวางต้นไม้เสริมความน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบเฟซอย่างนี้ก็ได้ ใครที่เล็งอยากแต่งโต๊ะคอมอยากแต่งห้องอยู่เนี่ยต้องเอาน้องใส่ตะกร้าไว้แล้วนะ คือต้องห้ามพลาดไอเทมนี้จริงๆสำหรับการแต่งโต๊ะคอมเนี่ย จริงๆทาง Ergonoz นะคะ ยังมีขาจับจอที่รองรับจอมากกว่านี้อีกด้วยนะ อย่าง สาม จอ หรือว่าจะเป็น หนึ่ง จอก็ได้ค่ะ หรือจะจับ สอง จอเนี้ยมาเป็น หนึ่ง จอ แล้วก็รองรับโน้ตบุ๊กอีกอันนึงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือฉันป้ายยาขนาดนี้แล้วอะใครที่มีแบบเป็นแค่โน้ตบุ๊กเฉยๆ แต่ไม่รู้จะมาทำไม ก็แต่งได้ แต่งได้อีก ใช้แล้วจะไม่ปวดคอเราก็แบบไม่ต้องไปก้มมองอะไรอย่างนี้ หรือใครมีจอเยอะอยากจัด space น้องดีๆเนี่ย ก็เลือกแบบ สาม จอก็ได้ค่ะ มีรองรับเช่นเดียวกัน มาดูเรื่องของราคากันบ้างค่ะ สเปคจัดเต็มขนาดนี้แล้วก็คุณภาพขนาดนี้เนี่ย Ergonoz Metallic Double แบบ สอง จอจะราคาอยู่ที่ สาม พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ใครถูกใจแบบไหนเนี่ยก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อต่างๆ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิปค่ะ บอกเลยว่าถูกใจสำหรับสายเล่นเกม สายแต่งโต๊ะคอม หรือว่าสายเทรดหุ้นที่ต้องใช้จอเยอะๆเนี่ย เก็บไอเทมนี้ลงตะกร้าไปเลยค่ะ ของมันต้องมีจริงๆ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบการป้ายยาของเฟซเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย และสามารถติดตามเฟซในช่องทางอื่นๆที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลย ถ้าเกิดใครถูกใจขาตั้งจอ Ergonoz ก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย